ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปพิชิตยอดเขาคิชฌกูฏบนเส้นทางสายธรรมชาติที่มีความยาวกว่า 3,000 เมตร และความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ไม่รู้ใครรู้มาเม้นบอกที และเส้นทางที่เขาคิดว่ามันดันเนิน ดันเนิน ดันเนินเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันฮะ
และนี่คือการนอนวัดครั้งแรกในชีวิตของผมนะ ตื่นเช้ามาก็ชำระค่าธรรมเนียมเพื่อจะขึ้นข้างบนยอดเขา แล้วก็ที่นี่ก็มีโรงทานที่เราสามารถตักข้าวต้มได้กี่รอบก็ได้แล้ว คือที่สำคัญคือกับข้าวอร่อยมากทุกคน
เฮ้ย เอาฮาวะ
แต่วันนี้ ท่านต้องมาขึ้นไปนมัสการลงทบาทนั้น ท่านต้องใช้พลัง ใช้พลังด้วย ใช้ข้อเท้าด้วย ใช้ข้อเข่า ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะวันนี้
หมายของเราวันนี้คือ ยอดพระแดง ของเขาคิชฌกูฏนะ แต่เรามาเส้นทาง trail เส้นทางไม่ใช่ trail อะ เส้นทางธรรมชาติ ระยะทางประมาณ 3 กิโล ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้เวลา กี่นาที ตอนนี้กี่โมงแล้วนะเฟรม 7:18 ไป
รอบนี้เรามากับน้องเพชรคนเดิม คือเพิ่มเติมคือต้องเดินให้เหนื่อยก่อนแล้วค่อยมาทำบุญ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน
เป็นเส้นทางที่เดินง่ายนะ เพราะว่า เราเห็นทางชัดเจนอะไม่ต้องมีคนนำนะ ก็คือเดินตามทางได้เลย
คือหลังจากหลุดตรงนี้ไปคือความชันที่
ที่เดินมาไม่นาน ก็จะมีเชือกให้ไต่แหละ นู่น อ่ะ ไต่เชือก ตั้งแต่เชือกมานะทุกคน ขึ้นอย่างเดียว เริ่มเหนื่อย นี่ เดินมาตั้งนานเพิ่งจะเห็นป้าย อ้าว ป้ายหาย นู่น 400 เมตรเอง เหนื่อย ขึ้นมา โลนึงได้ เราก็จะเห็นป้าย จุดชมวิวแรก เฮ้ย เฮ้ย แต่เหนื่อยจัดเลย เป็นไงบ้าง 1,800 เมตร
ชิวๆครับ
<laughs> เอาหน้าแบบที่ถ้าไม่มีกล้องอะทำหน้าไง ถ้าหน้าแบบไม่มีกล้องเป็นไง
เมื่อไหร่จะถึงสักที
เหนื่อยเอาเรื่อง นี่ ลานหินลาด จะมีชุด first aid อยู่ หลังจากที่เดินมากี่ชั่วโมงแล้ว ตอนที่กี่โมง
ตอนนี้9:35
9:35 เราก็เริ่มได้ยินแว่วๆนะครับเป็นเสียงไมค์ประกาศนะ เสียงน้ำสาย แต่ว่าเรา